ก็เจอพี่ปัน แล้วพี่ปันอะเอาเพลง ไอ ยู มาให้หนูฟังค่ะ ชื่อเพลงว่า Friday พอเปิดฟังปุ๊บคือ intro เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะสองคอร์ดแรก ไปคุยกับทีมทำเพลงค่ะ ก็คือทีมคุณครูจากแพลตฟอร์มมักกะสันใช่ไหม ได้ข้อสรุปก็คือทำใหม่ อยากทำใหม่ด้วยเพื่อความสบายใจของแฟนคลับของ ไอ ยู Only นะคะ แล้วก็ไม่กระทบหรือก็ความสบายใจของ ไอ ยู Only เหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ แบบว่าหนูก็ไม่อยากให้มันเป็นประเด็นอะไรเมื่อเพลงออกมาแล้วแบบว่ามันจะเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ กลัวว่าจะเป็นแบบดราม่าอะไรเงี้ย คือหนูก็เลยแบบอยากออกมาพูดว่าแบบว่าหนูแบบไม่ได้ก๊อปปี้อะไรประมาณนี้
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I E I E I
ข่าวร้ายหรือข่าวดี หนูไม่รู้ว่ามันเป็นข่าวร้ายหรือข่าวดีอะทุกคน โอเคมา โอ้ยตื่นเต้นอะคือหนูเครียดมากเลยทุกคนแบบว่าหนูเครียดมากจริงๆกับเรื่องนี้ เออเริ่มยังไงดี ก็คือเฮ้ยน่าจะอาทิตย์ที่แล้วมั้งคะทุกคนต้องฟังดีๆนะ หนูแบบนี่มาจริงจังนะ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าฟังหนูและเข้าใจหนูจริงๆ ก็คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหนูมีไปทำงาน แล้วก็เจอพี่ปัน แล้วพี่ปันอะเอาเพลง ไอ ยู มาให้หนูฟังค่ะ ชื่อเพลงว่า Friday ซึ่งหนูอะหนูว่ารู้จัก ไอ ยู นะคะ หนูรู้จัก แต่ว่าหนูอะไม่ได้เป็นติ่งหรือว่าเป็นแฟนคลับ แล้วก็เพลงเนี่ยชื่อเพลง Friday ซึ่งหนูอะไม่เคยฟังมาก่อนแบบไม่สามทุกคนสามารถหนูสามารถเปิดประวัติให้ดูเลยว่าหนูไม่เคยฟังเพลงนี้มาก่อน แต่ว่ามันก็เพลงนี้คือมันเจ็ดปีแล้วอะค่ะ แล้วแบบว่ามันมันก็นานแล้วแหละ แต่แบบหนูพูดตรงนี้หนูไม่เคยฟังมาก่อน แต่ว่าถ้าถามว่าเคยได้ยินไหมหนูว่าหนูจะน่าจะเคยได้ยินท่อนฮุก แล้วพอเปิดเนี่ย พอเปิดฟังปุ๊บคือ intro เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะสองคอร์ดแรก ซึ่งทั้งคอร์ดที่เหมือนกัน แล้วก็การ strum ที่ strum กีตาร์เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้หนูเครียดมากว่าหนูอ่ะคือหนูไม่ได้ก๊อปจริง ๆ ค่ะ หนูแบบไม่ได้แบบไม่ได้ก๊อปแล้วก็หนูสาบานได้เลยอะไรเงี้ย แล้วแบบหนูก็เครียดมากตอนนั้น มันมันคล้ายกันค่ะ อันนี้คือคือหนูฟังหนูรู้สึกว่ามันคล้ายจริง ๆ เพราะว่ามันทั้งเป็นการตึงตึ๊ดดเป็นการเล่นที่เหมือนกันเลย แล้วก็สองคอร์ดแรกเหมือนกันเป๊ะ ซึ่งพอหลังจากได้ฟังหนูก็เครียดมาก แล้วตอนนั้นหนูก็อยู่กับ member หลายคนหนูแบบว่าเอ้ยหนูต้องทำยังไงดีอะไรเงี้ย แล้วเสร็จแล้วหนูก็เลยไปคุยกับไปคุยกับทีมทำเพลงค่ะ ก็คือทีมคุณครูจากแพลตฟอร์มมักกะสันใช่ไหม ก็ไปคุยแล้วแบบว่าจนแบบว่าได้ข้อสรุปก็คือแบบว่าทำใหม่ แต่คือไม่ได้ทำใหม่หมดทำใหม่ตรง intro ค่ะ แบบว่าเพราะมันเหมือนกันมากก็เลยได้ข้อสรุปคือหนูก็อยากทำใหม่ด้วยเพื่อความสบายใจของแฟนคลับของ ไอ ยู Only นะคะ แล้วก็แบบว่า แบบไม่กระทบหรือก็ความสบายใจของ IU ออนนี่เหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ แบบว่าหนูก็ไม่อยากให้มันเป็นประเด็นอะไรเมื่อเพลงออกมาแล้วแบบว่ามันจะเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็ก็เปลี่ยนซึ่งแบบว่าก็เปลี่ยนแล้ว แต่ว่าถ้าถามว่าทำไมถึงมาบอกทุกคน ก็คือว่าคือมาสเตอร์ตัวเก่าเนี่ยคือบางอันมันส่งไปแล้วค่ะ ส่งไปทางบาง channel เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันเปลี่ยนไม่ทัน ซึ่งวันแรกทุกคนอาจจะได้ยินเป็นตัวมาสเตอร์แรกบ้าง อันที่แบบมันคล้ายอะไรเงี้ยค่ะ ที่เป็นที่มันขึ้นมาคล้ายๆอะไรเงี้ยมันอาจจะมีแบบหลุดไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าจากที่คุยกับผู้ใหญ่มานะคะ เขาบอกว่าวันที่สองเนี่ยจะแก้ใช่ ก็จะ <laughs> เศร้าอ่ะ คือหนูไม่รู้หนูรู้สึกเครียดมากกับเรื่องเนี้ย เพราะว่าคือหนูว่าไม่ได้ก๊อปปี้แล้วหนูก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นแบบดราม่าอะไรเงี้ย คือหนูก็เลยแบบอยากออกมาพูดว่าแบบว่า หนูแบบไม่ได้ก๊อปปี้อะไรประมาณนี้ ใช่แล้วแบบว่าคือคอร์ดอะคือ ร้องไห้เนี่ย ก็คือคอร์ดอะ หนูก็เล่นกีตาร์ไม่เก่ง หนูก็พยายามเล่นแบบว่าคอร์ดที่มันจับง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูชอบคอร์ดนี้ แล้วมันแบบมันเป็นคอร์ดที่แบบเป็นคล้ายๆเพลงที่หนูชอบฟังแบบวง Tattoo หรือว่าอะไรก็ตามมันเป็นคอร์ดเซเว่นคอร์ด nine อะไรเงี้ย ซึ่งหนูก็กลัวว่าถ้าไม่มาพูดเนี่ยแบบไม่มาชี้แจงแล้วแบบว่า มันจะกลายเป็นดราม่าอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็เลยแบบว่าอยากให้ ทุกคนเข้าใจแบบว่าให้เอ่อ แฟนคลับของ IU ออนนี่นะเข้าใจว่าแบบว่าเออหนูแบบไม่ได้ก๊อปปี้นะอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เลย เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยแบบว่า ถึงแม้ว่าหนูไม่ได้ก๊อปจริง ๆ แต่ว่าถึงหนูก็เลยแบบถึงแม้ว่าจะไม่ได้ก๊อปแต่ว่าหนูก็ตัดสินใจว่า หนูจะเปลี่ยนอะไรเงี้ย ก็ออกมาพูดก่อนอะไรเงี้ย เพราะว่า ดีกว่าแบบ ปล่อยให้มันแบบโดนเข้าใจไปผิดๆอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละ ก็เลยมา พูดให้ฟังครับ เอ้ยโตแล้วก็ร้องไห้ได้ <laughs> เครียดอะแบบเครียดมากเลยแบบไม่อยากให้แบบว่า รู้สึกว่าไม่อยากโดนแบบว่าว่าว่าก๊อปแบบทั้งๆที่แบบความจริงเราไม่ได้ก๊อปแล้วก็ อะไรก็เพื่อความสบายใจของแฟนคลับ ของ IU อันนี้ด้วยค่ะ ก็เลยแบบว่าคิดว่าเปลี่ยนน่าจะเป็น way ที่โอเคกว่า ใช่ก็คือแบบก็ต้องมาบอกเพราะว่าอย่างที่บอกเพราะว่าแบบว่า มาสเตอร์ตัวแรกเนี่ยมันได้ส่งไปแล้วทางบาง channel ก็เลย วันแรกอาจจะได้อาจจะมีแบบเวอร์ชันนั้นออกไป แต่ว่าวันที่สองน่าจะแก้แล้วเรียบร้อยค่ะ หนูก็ที่มาชี้แจงก็หนูอยากฝากแฟนคลับของฝั่งหนูเองอะไรเงี้ยก็แบบช่วยชี้แจงด้วยนะคะ ถ้ามันมีดราม่าอะไรออกมา ซึ่งตอนแรกคือ ตอนแรกหนูจะไม่เครียดแล้ว เพราะว่ามันแก้แล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอแบบว่าพอมารู้ว่าเออมันมันถูกส่งไปแล้วนะอะไรเงี้ยก็เลยกลับมาเครียดแล้วก็จริงๆก็ไปเห็นทวิตเตอร์ที่เขาพูดถึงแบบว่าเรื่องนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบเออแบบจะทำยังไงดีก็เลยหา solution โดยการคุยกับครูอะไรเงี้ยค่ะ ก็ <laughs> หนูแบบว่าหนูคิดไว้แล้วว่าว่าทุกคนจะเข้าใจนั่นแหละก็ฝากทุกคนด้วยครับ แล้วเวอร์ชันใหม่วีชอบเปล่า ชอบค่ะ ชอบหมดเลย หนูชอบมากๆก็พรุ่งนี้ก็มารอลุ้นนะครับ ก็จะรอฟัง feedback ทำไมโปรดิวเซอร์ไม่แก้ให้น้องแต่แรก ไม่คือหนูเพิ่งรู้ค่ะ แล้วก็ทางทีมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เพราะว่าพอหนูรู้หนูก็ส่งไปคุยอะไรเงี้ย คือก่อนหน้าเนี่ยครูพอทำเพลงเสร็จครูก็ลองเปิดใน เออเขาเรียกว่าอะไรนะแอป SoundHound อะไรพวกเนี้ยค่ะ Shazam อะไรเงี้ย เพื่อแบบลองเช็คดูว่ามันมีเพลงที่เหมือนไหม ซึ่งเปิดไลน์แอปแล้วมันไม่มีเพลงที่เหมือน หนูก็เลยครูก็เลยคงไม่ได้คิดอะไรค่ะ จนแบบว่าเออแบบว่าพี่ปันมาเปิดเพลงนี้ให้หนูฟังหนูก็เลยส่งให้ฟังแล้วก็คุยกันก็ทางครูก็ไปคุยพี่รัฐพี่รัฐก็เออมันก็เหมือนจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคือมันก็เหมือนสองคอร์ดแรกแล้วก็การ strumming อะไรเงี้ยซึ่งสรุปสุดท้ายหนูก็สรุปว่าเออก็แก้อะไรเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่แก้ตั้งแต่แรกนะคะคือเราก็เพิ่งมารู้แบบปัญหาของจุดๆนี้เหมือนกัน แบบครูบอกว่าโอ้ยครูก็ไม่เคย <laughs> ครูก็แบบไม่ได้ฟังเพลงทุกทุกแบบทุกเพลงบนโลกนี้อะไรเงี้ย ก็เหมือนรู้พร้อมๆกันเนี่ยแหละค่ะ นั่นแหละก็คือเรื่องที่จะมาแจ้งก็คือเรื่องประมาณนี้ตอนแรกหนูว่าหนูจะไม่ร้องไห้นะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เราร้องไห้กันได้นะ <laughs> ทุกคนจะบอกว่าไวนิลหนูสวยมาก <laughs> ไม่รู้ใครไม่ชอบไม่รู้หนูชอบแล้วหนึ่งคน ไวนิลหนูสวยมาก สายของนี้นะทุกคนสามารถได้ฟังเพลงของโปรเจกต์ INDYCAMP นะคะ ผ่านทาง Official เอ่อ YouTube ของ บี เอ็น เค โฟร์ นะคะ มี หก คนนะคะก็คือมิสนานจากตัวแทนจาก บี เอ็น เค นะคะ คนที่สองคือพี่ฟอนะคะ ตัวแทนจาก ซี จี เอ็ม เชียงใหม่นะคะสาวเชียงใหม่นะคะเอ่อคนที่สามคือพี่แพนด้านะคะ ก็คือโปรดิวเซอร์สาวหน้าใหม่นะคะ จากกรุงเทพมหานคร บี เอ็น เค โฟร์ ค่ะ ส่วนคนที่สี่นะคือสาวอินดี้ค่ะ อินดี้ตัวจริงนะคะ คนนี้ชื่อว่าพี่มัมมิงนะคะ จากเชียงใหม่นะคะ แล้วก็คนที่ห้านะคะก็คือก็คือน้องบิโป้นะคะ จากเชียงใหม่เหมือนกันค่ะ ก็ส่วนคนสุดท้ายค่ะยังไม่ออกค่ะ ออกพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคนสุดท้ายเนี่ยเอ่อนักร้องสวยมากค่ะ <laughs> แล้วก็ สามารถรับชมรับฟังได้พรุ่งนี้ตอนเที่ยงค่ะ ก็มารอใน premiere ดู Premiere Room ด้วยกันนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ตอนเที่ยงนะคะ เจอกันนะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.